ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ คณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้านายธีระพงศ์ ดำสัย เกิดเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2531 ภูมิลำเนา ตำบลปากแพรก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่อยู่ปัจจุบัน 199/2 หมู่ 1 ตำบลปากแพรก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี การศึกษาจบปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ วิชาเอกสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี บรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 สถานที่โรงเรียนบ้านหน้าค่ายเป็นระยะเวลา 2 ปี ดำรงตำแหน่งครูเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 จนถึงปัจจุบันสถานที่โรงเรียนบ้านกงหนิง รวมเวลารับราชการ 4 ปี 3 เดือน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานการสอน สอนในรายวิชาสังคมศึกษาป.1-6 รวม 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาประวัติศาสตร์ป.1-6 รวม 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาป.1-3 รวม 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงป.6 รวม 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาแนะแนวป.6 รวม 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาลูกเสือป.4-6 รวม 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมชุมนุมป.1-6 รวม 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมซ่อมเสริมป.6 รวม 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมอบรมคุณธรรม รวม 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมชั่วโมงการสอน 29 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานบริหารทั่วไป หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานโครงการตามที่เห็นชอบในแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการพัฒนาภูมิทัศน์แหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ หนุนนำชีวิต โครงการปาล์มน้ำมันโรงเรียน ปฏิบัติงานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหาร งานระบบ DMC จัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล งานประชาธิปไตยในโรงเรียน สภานักเรียน งานอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม งานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนวิถีพุทธ องค์กรคุณธรรม 2. การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครู 2.1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1. สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ได้มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และผลการปฏิบัติการเรียนรู้ เพื่อนำไปจัดทำรายวิชาสังคมศึกษา โดยปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้เรื่องหลักธรรมนำความสุข ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ ตามหลักสูตรเพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนา สมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ 2. ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ได้มีการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 และปรับประยุกต์สอดแทรกเนื้อหา เหตุการณ์ที่เป็นประเด็นทางสังคม ตามบริบทของสถานศึกษาผู้เรียนท้องถิ่น และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ข้าพเจ้าได้ดำเนินการกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต รวมไปถึงการพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของนักเรียน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 3. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดกิจกรรมวิชาสังคมศึกษา โดยประยุกต์ใช้เทคนิคการสอนโดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning เรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อดึงดูดให้ผู้เรียนมีความสนใจ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ 4. สร้างหรือการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ มีการใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน เทคนิคการสอนโดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning เรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และในเรื่องต่างๆ สร้างและใช้สื่อเทคโนโลยีการสอน PowerPoint ใบความรู้ และใบกิจกรรมให้สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา 5. วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ได้มีการออกแบบและสร้างเครื่องมือที่ใช้ในการวัดผลประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 มีการสร้างแบบวัดและประเมินผลตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ วัดความรู้ด้วยแบบทดสอบใบงานชิ้นงานการเขียน 6. ศึกษาค้นคว้า วิเคราะห์ สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสังเคราะห์ผู้เรียนเพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน มีการศึกษาวิจัยในชั้นเรียนที่เกี่ยวข้อง วิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน 7. การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ได้มีการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรายวิชาสังคมศึกษา และการจัดการเรียนการสอน โดยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และค้นคว้าความรู้ด้วยตนเองเต็มตามศักยภาพการเรียนรู้ เช่น การติดสื่อการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาและเป็นการเพิ่มสีสันในมุมต่างๆของห้องเรียน 8. อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ได้มีการจัดกิจกรรมอบรมชั่วโมงคุณธรรมและอบรมหน้าเสาธง โดยสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทย และกิจกรรมการเรียนการสอนสังคมศึกษาด้วยสื่อวิดีโอ สื่ออื่นๆ รวมถึงการนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา 2.2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 1. การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ได้มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศดังต่อไปนี้ รายงานวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล รายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายงานการเยี่ยมบ้าน รายงานการคัดกรองผู้เรียน แบบบันทึกคะแนน 2. ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน มีการเยี่ยมบ้านคัดกรองผู้เรียนร่วมมือกับผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยใช้แบบประเมิน EQ HDQ และบันทึกการเยี่ยมบ้านพร้อมทั้งสรุปและจัดทำข้อมูลสารสนเทศ 3. ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ได้มีการปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมีการพัฒนาแนวทางการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ ปฏิบัติงานครูประจำชั้น โดยปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพุธ เข้าร่วมประชุมเพื่อวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนการสอนตามที่ได้รับมอบหมาย ร่วมกับครูทุกคนในโรงเรียน วางแผนการดำเนินงานทางวิชาการที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ร่วมกิจกรรมสำนักสงฆ์เขาสามหน้า นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา ร่วมกิจกรรมในสถานศึกษา เช่น วันต่อต้านยาเสพติดประจำปีการศึกษา 2567 ร่วมกิจกรรมวันไหว้ครู ร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ร่วมกิจกรรมการอบรมส่งเสริมการป้องกันยาเสพติด ร่วมกิจกรรมกีฬากรีฑาฟุตบอล ระดับตำบลและระดับอำเภอ 4. ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ เพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาของนักเรียนแต่ละคน นักเรียนและผู้ปกครองมีหลายกลุ่มในการติดต่อประสานงานกับครูที่ปรึกษา มีการร่วมกันประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 2.3 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ได้มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ เพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา และการจัดการทำสื่อการเรียนการสอน เทคนิคการสอนที่หลากหลาย 2. มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้มีการเข้าร่วม PLC เพื่อแก้ไขปัญหา และสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ให้กับนักเรียนได้เต็มตามศักยภาพ 3. นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ได้มีการนำความรู้จากการอบรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาผู้เรียน เช่น การใช้สื่อดิจิทัล Digital Media for Active Learning ในการจัดการเรียนการสอน การนำความรู้จากโครงการโค้ชคุณธรรมมาใช้ในการจัดกิจกรรมด้านคุณธรรมในโรงเรียน การนำความรู้ด้านการส่งเสริม ป้องกันเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพจิต เด็กวัยเรียน วัยรุ่น มาใช้กับผู้เรียน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย การใช้เทคนิคการสอนโดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และสร้างแรงจูงใจในการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านกงหนิง สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ จากการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมาพบว่าผลการเรียนของนักเรียนยังไม่บรรลุเป้าหมาย กิจกรรมการเรียนการสอนส่วนใหญ่ของวิชาสังคมเป็นการบรรยายทำให้ผู้เรียนเกิดความเบื่อหน่ายและไม่สนใจ นักเรียนขาดความสนใจในการเรียน ไม่ชอบเรียนวิชาสังคมศึกษา เพราะเนื้อหาเยอะ ผู้สอนจึงมีความสนใจในการใช้เทคนิคการสอนโดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning เป็นตัวสร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในเนื้อหาและกิจกรรมที่เรียน วิธีดำเนินการ เทคนิคการจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นสำรวจความรู้ ครูให้นักเรียนเล่าความรู้และประสบการณ์เดิมของนักเรียน ครูมีการสนทนาในเรื่องของหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ครูมีการเชื่อมโยงให้นักเรียนเข้าใจว่าการปฏิบัติตนตามหลักธรรมนั้น นักเรียนจะต้องมีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่นักเรียนนับถือ มีการร่วมการศึกษาเนื้อหาเกี่ยวกับหลักธรรมนำความสุข หลักธรรมอริยสัจสี่ จากนั้นมีการทดสอบความเข้าใจ เพื่อนักเรียนได้ทบทวนความรู้โดยการตอบคำถามและเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ซักถามในประเด็นที่สงสัย ขั้นที่ 2 ขั้นอธิบายกิจกรรม ครูมีการแบ่งทีม โดยแบ่งกลุ่มจากละความสามารถเก่ง ปานกลาง อ่อน จากนั้นมีการแจกแผ่นตารางบิงโกให้นักเรียน 1 กลุ่มต่อ 1 แผ่น ในขั้นของการเล่นเกม ครูมีการจัดสถานที่ให้อยู่ในสภาพที่เอื้อต่อการเล่น มีการหยิบการ์ดคำถามขึ้นมา 1 คำถามให้นักเรียนช่วยกันตอบ หากคำตอบที่ครูเฉลยตรงกับแผ่นตารางบิงโก ให้นักเรียนวางตัวเล่นลงไป เป้าหมายของเกม คือการ์ดมีคำสำคัญที่เรียงแถวกัน 4 คำ ได้ทั้งแนวตั้ง แนวทะแยงมุมซ้าย แนวทะแยงมุมขวา ขั้นที่ 3 ขั้นเล่นเกม ครูแจกแผ่นตารางบิงโกให้นักเรียนกลุ่มละ 1 แผ่น ซึ่งในแผ่นตารางจะประกอบไปด้วยคำที่เกี่ยวข้องกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา จากนั้นครูจะสุ่มหยิบการ์ดคำถามขึ้นมาทีละ1คำถาม และนักเรียนในห้องช่วยกันตอบ โดยสามารถสืบค้นข้อมูลจากหนังสือได้ หากคำตอบที่ครูเฉลยมีตรงกับแผ่นตารางบิงโกของตนเอง ให้นักเรียนวางตัวเล่นลงไป ให้ผู้เรียนเล่นเกมและครูผู้สอนควบคุมกติกาการเล่น ขั้นที่ 4 ขั้นเสนอความคิด ครูเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเสนอความคิดหรือสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ เช่น การสร้างกติกาใหม่ที่สนุกสนานและท้าทายมากยิ่งขึ้น ครูมีการตั้งคำถามกระตุ้นความคิด เช่น บุคคลที่มีความทุกข์ใจและต้องการหมดทุกข์นั้นควรปฏิบัติตนตามหลักธรรมใด คำตอบก็คืออริยสัจสี่ก็จะประกอบไปด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ขั้นที่ 5 ขั้นอภิปรายหลังการเล่นและสรุปผล ครูผู้สอนตั้งประเด็นคำถามเกี่ยวกับการนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อนักเรียนร่วมกันอภิปราย จากนั้นครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบที่ครูกำหนดให้ในเรื่องของอริยสัจสี่หลักธรรมนำความสุข โดยให้นักเรียนแยกออกเป็นประเด็นอริยสัจสี่เพื่อเป็นการทดสอบความรู้ความเข้าใจและร่วมกันเฉลย ผลการพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 1. แบบทดสอบหลังเรียน เรื่องหลักธรรมนำความสุข มีนักเรียนผ่านเกณฑ์ร้อยละ 70 จำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 84.61 ของผู้เรียนทั้งหมด 2. ใบงานเรื่องอริยสัจสี่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ผ่านเกณฑ์ร้อยละ 70 จำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 84.61 ของผู้เรียนทั้งหมด 3. ผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ได้รับการซ่อมเสริมและปรับปรุงผลการเรียนให้ดีขึ้น ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 90 ของผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ เชิงคุณภาพ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เกิดแรงจูงใจในการเรียนภายหลังจากเรียนแบบใช้เกมเป็นฐาน อยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ย 3.00 และนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ย 2.92
ความไม่สบายกายไม่สบายใจก็คือความทุกข์
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณครับ